นะครับ
ช่วงนี้พร้อมแล้วขอเสียงตบมือต้อนรับทีมงานศิษย์เอกท้าวมหาพรหม
หันไปเห็นมือกลองก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน เอาไม่เลยด้วย
ข้างหน้าถ้านั่งได้นั่งหน่อยได้ไหมครับตอนนี้ท่านสกผมเขาบอกว่ามองไม่เห็นครับ
ครับผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผมท่านบอกเพื่อประชาชน เพื่อประชาชนท่านโอเคมาก
ท่านก็อยากดูเหมือนกันนะครับ
พรุ่งนี้ที่สูงนะครับ มากันโคได้สบายที่สูง
พรุ่งนี้
เวลาเดียวกันขบวนแห่ทางนู้นมาก็มาถึงก่อนเลยก่อน
ครับผม รบกวนนั่งครับด้านหลังได้มองเห็นนะครับนะเดี๋ยว ผมจะอยู่ ของอยู่ไหนวะ
อยู่นี่
ขึ้นข้างบนมา
ขึ้นนั่งร้านไปเลยแล้ว
มาเนี่ย
เราเป็นพิธีกรเป็นโฆษกที่ชอบปีนป่ายอยู่แล้ว
ครับอยู่ไหนอ่ะ
ผมขึ้นไปก่อนนะ
ให้ขึ้นก่อนนะ
ผมครับ สุภาพสตรีหนึ่งในประเทศไทยครับ ใครตบมือดังขอให้รวยครับผม
ครับเดี๋ยวยอมโดนไฟดูดไว้ปีนี้ไว้ ป้าเห็นไหมป้าเห็นหรือเปล่า
เดี๋ยวไอ้แหลมกำลังปีนขึ้นไปโฆษกกำลังปีนนั่งร้านนะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โฆษกเราก็ต้องปีนป่าย นะฮะไอ้ตบไม่เท่าไหร่เดี๋ยวไฟดูดจะดูลงมาเถอะ เห็นไหมสองเห็นไหม เห็นกูไหม
เห็นกูยืนอยู่ตรงเนี้ย แล้ววันนี้ทางด้านทีมงานทีมเอกท้าวมหาพรหม มาในชื่อเรื่องว่า ราชสีห์เหินไปหาขึ้นภูผา ว่าวารีตามหาดอกไม้บนต้นฟ้าโอ้โห มือหัวเป็นผู้หญิงนะเท่
เขาบอกว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายตอนนี้นะครับ ศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันแล้วนะ และเสียงตบมือกำลังใจกับทีมงานของศิษย์เอกท้าวมหาพรหมครับ
ครับผม
เขาบอกใครตบมือดังขอให้ตังค์เยอะๆ
ครับ และทางด้านนี้นะครับนะชมกันครับต่อเนื่อง จบจากศิษย์เอกท้าวมหาพรหมเป็นการแสดงสิงโตแล้วยังมีมังกรพร้อมคณะสิงโตผาดโผนครับอย่าไปไหน1 ชั่วโมง 30 กว่านาทีนี้เรามาชมกันครับ
แล้ว จำได้ขึ้นตามแล้วนะ
ไหนอยู่ไหนอะขึ้นตามอ่ะ ตามบอกไม่เห็น เอาที่ มาเลยมาเลยมาเลย
สำหรับผู้รู้นะครับต้องขออภัยและผู้ที่ไม่รู้เดี๋ยวคุณแอนกัลยาจะบรรยายว่า
ครับผม
พญาสิงโตทองในวันนี้ นะครับและทำการแสดงชีวิตเป็นเรื่องราวของครับสิงโต
โดดเสาดอกไหนครับครับผมและทีมงานที่เอกโอ้โหรู้สึกสั่นตัวโอ้โหตาย ตายไม่กล้าจะไปแล้วตายไปไหนแล้วจะโอ้โหไกลก็ไกลเหนื่อยก็เหนื่อยเดินทางมาก็หลายร้อยลี้โอ้โหแล้วจะเจอดอกไม้มงคลได้ยังไงล่ะเนี่ยไอ้ยา ไปทางไหนดีซ้ายก็ไม่ได้ขวาก็ไม่ได้ทำยังไงดีวะ
เอาดูกันนะคาถาว่าดอกไม้วิเศษ
ครับ
ผู้ใดได้พบเห็นหรือว่าได้รับประทานจะทำให้มีสุขภาพพละกำลัง
โอ้โหไป
แข็งแรง
นี่ตั้งโต โอ้โห มีติดตาที่รองเท้าด้วยเวิร์บไปแล้ว เฮ้ย ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยแล้วครับ นี่นะครับอันดับที่11ของโลก มือวางนะครับนะเป็นตัวแทนทีมชาติไทย
ครับ
เสียงปรบมือครับ ศิษย์เอกท้าวมหาพรหม
ตบมือดังขอให้ตังค์เยอะๆ
ก็พูดอยู่แค่นี้มึงไม่ขึ้นมากลัวจะตายอยู่แล้ว
ครับ ผมเป็นผู้น้อย ครับที่เราพยายามนี้อยู่กับ ค่ายของครูลุงโทนี่หรือว่าอาจารย์ชนช่วยเหลือ
นี่นะครับตบมือดิครับโอ้โห เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเพลียเพลียเพลีย
ไม่มีเหนื่อย
เหนื่อยล้าอ่อนแรงโอ้โห
ขณะนี้ไม่มีเหนื่อย
นี่แหละครับเหนื่อยสิงโตเหนื่อยเป็นอย่างนี้
อะไร ระหว่างสิงโตเหนื่อยกับสิงโตหอบเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนนะสิงโตหอบจะเต็มไม้เต็มมือนะ ถ้าเหนื่อยจะออกจากลมหายใจ
ครับ
ครับลีลาการแสดงของ มือวางอันดับที่11ของโลกครับศิษย์เอกท้าวมหาพรหมครับ
แล้ววันนี้
ครับ
นะครับไม่ได้มาเฉพาะสิงโตดอกสารพัดครับ
เขามีอะไรมา
ยังมีพญามังกรทอง
ครับผม
ที่จะมาทำการแสดงเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ครับ ครับผม
และการแสดงของสิงโตโบราณและไผ่สูง
ฮะ
เป็นคาราเบลครับ
อันนี้ก็เรียกว่าอะไรนี่เรียกว่าอะไรไม่ไผ่สูงก็เรียกว่าอะไรฮะ
ไม้ไผ่สูงก็เรียกสะพานหมื่นปี
ไม้สะพาน
สะพานหมื่นปี
สะพานหมื่นลี้
นะครับอะไรเป็นคาราเบล
ถ้าภาษาบ้านเราก็เรียก
ทำ
ฮะ อะไรนะ
คือไปให้ขับเลย
อ๋อ
ให้ขับ และในขณะนี้พญาติ ได้ตามขึ้นไปอยู่บนภูผาเอ๊ะสิงโตสีที่เหลืองๆเขาเรียกอะไร
สิงโตทอง
สิงโตทอง ตั้งชื่อเรื่องซะหน่อยละคุณแล้ว
เรียบร้อยไปแล้วคุณไม่ฟังเอง
เอา ขออีกสักรอบหนึ่ง
ราชสีห์เหินไปหา บุกภูผาฝ่าวารีตามหาดอกไม้มงคล
นะ
ถูกเปล่า
นะครับถ้าข้างหน้าด้านหน้าช่วยนั่งนิดหนึ่งนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับช่วยนั่งกันด้วยนะครับนะ
แล้วคุณจัดขวาน ให้ ข้างล่างนะคนจับคนจับ
แล้วมโหรีมือกลองวันนี้เขาใส่ชุด
ซันตาคลอสเลยนะครับ
นะ โดยเฉพาะมือกลอง
ทำไมฮะ
เป็นผู้ชายอกศอกครึ่ง เขามีอกสองศอกอกศอกครึ่งหรือว่าสองใบสองใบ รู้จักสองใบป่ะ
โอ้
อะไรอ่ะ
หัวใจ
เขาเรียกทอมทอม โป้งชึ่งโป้งชึ่ง นะ อ้าว หายตัวไปแล้วเหรอ ฮะเหนื่อยฮะเหนื่อย นะโอ้โหตีแป๊บทึ่งเลย มือวางอันดับที่ 11 ของโลกนะครับนะสำหรับปีนี้โดยเฉพาะผู้หญิงครับตบมือครับมือหัว เป็นสุภาพสตรีหนึ่งเดียวในประเทศไทย
และฝากบอกน้องๆหนูๆผู้ปกครองด้วยนะครับลูกๆหลานๆท่านชมการแสดงแล้วห้ามลอกเลียนแบบ
แต่รู้ไหม มือหัวเป็นคนที่เท่าไหร่
คนที่เท่าไหร่
คนที่ 9
เหรอ
มือหางเป็นคนโต
อ๋อ
ลูกนายมานะเขา
แต่จะบอกว่าหลานคุณเลย
ก็โยงไปซะเรื่อย
มานะขอบชมในงานนี้การันตีได้ครับ โอ้โหเป็นที่น่าภาคภูมิใจของพี่น้องชาวฝั่งธนบุรีครับจอมสจธีรเศรษฐ์วัชรมงคล
ครับ ผมมือดังๆเป็นกำลังแรงใจครับ โอ้โห นี่นะโอ้โห
เขาบอกไอ้ตัวสดมันพูดจัง
ทำไมฮะ
ดอกเหมยไปเลยดิยังไม่ได้มีใครมาชวนชมดอกเหมยเลย
ฮะ ไม่เป็นไรครับงานนี้เดี๋ยวผู้ใหญ่ใจดีมอบให้
ต้องขออภัยอยู่สูงกว่าจะนิดนึงครับมองไม่เห็น
ครับ ข้ามาเป็นที่เรียบร้อย
อะไรอ่ะ
อย่างนี้ ดอกไม้มงคล
ไอ้ที่เขาเรื่องลือว่ากินก็ไม่ได้จะทำให้อายุยืนหมื่นหมื่นปี
แต่ไม่รู้ใช่ไม่ใช่ไม่รู้ข้าวไปก่อนมันเหนื่อย
เอาก็ต้องดูให้แน่ใจ
ฮะ
แล้วมันเป็นกับดักของนายพรานหรือเปล่าก็ไม่รู้
ฮะ
นี่เดี๋ยวนะ
นายพรานของกระท่วม
นะดูดีๆนะมันมีฝุ่น PM 2.5 เกาะอยู่หรือเปล่า เอ๊ะใช่หรือเปล่า ไม่ที่อยู่บนนั่งร้านอะใช่งานจัดการหรือเปล่า
นะครับ เดี๋ยวก็เหนื่อยเรา แหมทั้งจุดพลุทั้งต่อกวน
เอาก็ หลานมาบอกเรื่องของกู
ผมครับลีลาการกินครับ
นี่แค่เป็นเพียงวันแรกนะครับในวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้มาชมครับ
สิงโต
ฮะ
นะหอชนหอภาษาบ้านๆเรียกหอชนหอ
ฮะ
นะครับและวันที่20
8นะ วันที่28ที่ไหนนะครับวันที่28
ที่นี่
ครับสุดยอดดูนะครับเดี๋ยวดูลีลาการลง เฮ้ยยังไง
เขาบอก
ยังไง ดู
ว่าไม่ธรรมดา
ตีลังกาเอาดิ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 
เขาบอกเราไม่ธรรมดาแล้ว
ตัวหัวเป็นผู้หญิงนะครับ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
จากคุณม่วง นะครับ ทีมงานของท่านเก่งว่า ชุดนี้สิงโต ภาษาบ้านๆเขาเรียกว่าหอชนหอ
หอชนหอครับ
และฟรีสไตล์
ครับผม
ถ้าจะเล่นอะไรเล่นเลย ถ้าเริ่มเล่นกี่ชั่วโมงก็เล่นไปเลย เพราะว่าเป็นการเฉลิมฉลองและร่วมกันเทิดพระเกียรติองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ครับผม
นะครับพระองค์ท่านทรงก่อตั้งกรุงธนบุรี
ครับผม
นะ ในวันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับวันแรกของงานนะเมื่อกี้ท่านสกสุรเชษฐ์พร้อมกับท่าน สก นะครับ สกมานะ
วงปัญญาวุฒิน้องพ่อเขตบางกอกใหญ่